โลกเดือดเนี่ยอุณหภูมิทะเลสูงขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลกระทบต่อเรื่องการท่องเที่ยวของเราอย่างไรนะครับกระทบท่องเที่ยวกระทบต่อสิ่งมีชีวิตกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศนะฮะอันนี้สำคัญนะครับทุกท่านก็คงตระหนักถึงนะฮะว่าสิ่งที่ผ่านมานะอันนี้ก็คงจำขึ้นใจและโลกเดือดที่ทางท่าน อันโตนิโอ กูเตเรสได้พูดถึงไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับว่า มันโลกเดือดแล้วผมเข้าใจว่าน้ำจะน่าจะแห้งหมดแล้วล่ะตอนนี้มันก็ไม่มีน้ำอยู่ในหม้อแล้วล่ะครับเพราะว่ามันเดือดหายไปหมดแล้วนะครับเป็นไอไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็ทุกท่านทราบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั่วโลกนะฮะอุบัติภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นน้ำนะฮะขนาดดอกไม้ยังเกิดขึ้นในภูมิภาคที่หนาวที่สุดในในโลกก็ยังเกิดขึ้นนะครับนะครับอันนี้ ไอตัว time clock ที่มันจะเป็น เวลาที่มันจะหมุนกลับนะครับอันนี้ท่านดูง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยที่ว่าสองพันยี่สิบเก้าเนี่ยเขาหมุนไปหมุนมาเหลือหกปีเอ๊ะทำไมมันหมุนเร็วไปขนาดนั้นเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะว่าอุณหภูมิของโลกมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย สูงขึ้นเฉลี่ยคงประมาณสัก หนึ่งจุดสาม องศาไปละ นะเหลืออีกนิดเดียวก็จะ ทะลุ หนึ่งจุดห้า ไปละ นะก็ทุกท่านก็คงทราบนะว่าถ้าเกิน หนึ่งจุดห้า หรือ สอง องศาเนี่ยทุกอย่างก็ point of no return เลยนะครับก็คือ ราบเรียบไปหมดความหลากหลายทางชีวภาพหายนะครับอุบัติภัยเกิดขึ้น ต่างๆทั่วโลกนะฮะ อันนี้ก็จะชี้เห็นว่าอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดของประเทศไทยเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบหกจุดแปด ตอนนี้น่าจะทะลุไป สี่สิบ ละ ส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> ประเทศที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ยก็จะอยู่ในเขตแอฟริกาเขตทะเลทรายนะครับรวมถึงประเทศศูนย์สูตรด้วยนะครับที่มีอุณหภูมิสูงพวกนี้ได้รับผลกระทบหมดหมดไม่ว่าจะเป็นแล้งนะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลน ในเชิงเกษตรกรรมต่างๆพวกนี้นะฮะการสูญเสียทรัพยากรต่างๆทั้งในบนบกและในทะเลนะครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าอย่างที่ท่านอธิบดีท่านได้พูดนะฮะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันคงกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แต่ว่าเราจะอยู่อย่างไรกับมันนะครับเราจะลด การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยให้มันช้าลงได้อย่างไรตามที่นานาชาติเขาได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ อย่างทุกคนก็ก็ทราบอยู่นะฮะว่าได้รับผลกระทบเนี่ยในระดับสิบของโลกนะครับ ก็ทุกท่านก็เห็นแล้วล่ะทุกคนทุกท่านก็ได้พบเจอมาละซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะร้อนมากๆนะครับไม่เคยจะร้อนขนาดนี้แต่ทุกวันนี้ฝนตกมาละนะฝนตกก็จะอยู่กับเราอีกนานสักเท่าไหร่นะฮะกรุงเทพจะน้ำท่วมมากกว่านี้ไหมนะฮะอันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะการพยากรณ์อากาศเนี่ยมันก็จะ มีความผันผวนมากขึ้นนะครับแม้ว่าเทคโนโลยีในการพยากรณ์เนี่ยเราจะเที่ยงตรงมากขึ้นแต่ว่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็อยู่บนพื้นฐานของทางวิทยาศาสตร์นะครับและการเก็บสถิติต่างๆพวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมามีการปรับเปลี่ยนในเชิงวิทยาศาสตร์ทางกรมเองก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุเองก็ตามนะฮะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆที่มันจะอยู่ในแผนต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าในโอกาสต่อไปนะครับก็คือเนี่ยท่านเห็นไหมฮะว่าประเทศไทยอยู่ลำดับสิบสามนะฮะ lucky number นะครับก็อยู่กลางๆนะที่ได้รับผลกระทบนะฮะอยู่ติดทะเล สามพัน กว่า กิโลเมตรชายฝั่งเนี่ยได้รับผลกระทบหมด จะได้ น้ำจะท่วมไหมกรุงเทพนะฮะมันจะลุกล้ำไปถึงขนาดไหนอันนี้ก็ต้องติดตาม ชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนก็คงคาดหวังว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเนี่ย เราก็มุ่งหวังว่ามันจะเกิดขึ้นไปในทางทิศทางแบบไหนนะฮะทางภาครัฐเองก็ตามเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะคอย บอกกล่าวท่านนะครับ ว่าท่านจะมีแนวทางการรับมือได้อย่างไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้ก็ เป็นฉายภาพนะทั่วโลกเขามองว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันจะเทไปในทิศทางของเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศที่เปลี่ยนแปลงเรื่องการลด ของความหลากหลายทางชีวภาพอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่นับร้อยกว่าล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรการทางเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างที่ทุกท่านคงทราบนะซีบงซีแบมอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคาร์บอนข้ามพรมแดนนะเดี๋ยวก็ ภาค เรือเองก็ตามที่มีการคิดอยู่นะภาคเรือภาคเดินเรือภาคการบินนะเนี่ยดรมุกอยู่เนี่ย ท่านก็มีการพูดคุยจะทำเป็น ยกระดับกับคอเซียที่จะทำเป็นคาร์บอนเครดิตนะฮะเพื่อให้สามารถซื้อขายคาร์บอนในระดับนานาชาติได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ขอบยี่สิบแปดท่านก็คงได้รับฟังมาจากหลายๆเวทีแล้วล่ะว่ามีการพูดถึงว่า เราเนี่ยมันเหมือนกับไม่ได้เดินไปข้างหน้านะฮะการดำเนินงานของนานาชาติเนี่ยเหมือนกับไม่ย่ำอยู่กับที่ก็ไม่เชิงจะถอยหลังก็ไม่ใช่นะฮะทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีความก้าวหน้าอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆที่มีการพูดคุยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการใช้พลังงานทางเลือกเองก็ตามการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะการยกเลิก พลังงานที่ สกปรกอ่ะพูดง่ายๆคือสกปรกอย่างเช่นถ่านหินเนี่ยในกระบวนการที่มันไม่สามารถจะ ควบคุมได้อันนี้เราจะต้องยกเลิกไปให้หมดนะฮะ เงินทองต่างๆที่ทั่วโลกเขาคอมมิตไว้เพื่อจะมาช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็มีการพูดถึงมีการทวงถามขึ้นในเวทีนานาชาตินะก็ ตอนนี้ก็ยังต้องคุยกันต่อไปนะครับ คุยกันมายี่สิบแปดครั้งละมันก็ปีหน้าก็จะไปที่อาเซอร์ไบจานนะฮะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะฮะก็คอยติดตามกันดูว่ามันจะดีขึ้นไปในทิศทางไหนนะครับ กลับมาดูประเทศไทยนะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มีอายุประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนเนี่ยที่เกิดตั้งขึ้นมานะครับมีหน้าที่อะไรบ้างก็เป็นหน่วยนโยบายนะฮะว่าเราออก นโยบาย ระดับประเทศนะฮะเป้าหมายระยะยาวนะฮะ การจัดทำพรบพรบที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยทุกท่านก็เฝ้าติดตามกันอยู่นะฮะตอนนี้อยู่ในโปรเซสของคณะอนุกรรมการด้าน กฎหมายนะฮะมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้ ท่านที่ณอยู่นั่งณอยู่ที่นี้เนี่ยได้มีการ พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันก็คือกระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยผมดีใจว่าทุกคนเนี่ยมาร่วมในเวทีนี้มาร่วมรับฟังนะครับว่าภาครัฐไปยังไงภาคเอกชนไปยังไงนะฮะภาครัฐมีนโยบายหรือมีมาตรการหรือกลไกอะไรต่างๆที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศนะฮะซึ่งมันจะผลส่งผลกระทบ ซึ่งจะส่งผลดีต่อในระดับนานาชาติด้วยนะครับการเงินการลงทุนก็สำคัญเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง ผมยกตัวอย่างว่าเรื่องการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานก็ต้องใช้นวัตกรรมต่างๆพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนไปใช้ พลังงานทางเลือกพลังงานหมุนเวียนนะครับการลดใช้พลังงานที่ไม่มีประสิทธิภาพนะฮะอันนี้เป็นต้นหรืออีกอันนึงก็คือวิธีการที่จะดูดจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซ greenhouse gas ต่างๆเนี่ยลงไปในชั้นใต้ดินสิ่งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่จะต้องทำหรือการทำ ไนโตรเจนให้ไฮโดรเจนขอโทษทีครับไฮโดรเจนก็มีหลากหลายนะไม่ว่าจะทำมาจาก พลังงาน renewable energy หรือทำมาจากแก๊สธรรมชาติอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่มองอยู่ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินก็เป็นสิ่งสำคัญก็มีการพูดถึงเรื่อง green financing นะฮะของภาคสถาบันการเงินต่างๆที่จะมาสนับสนุนภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ต่างๆที่ยังขาดความพร้อมในทางด้านการเงินแล้วก็เทคโนโลยีนะครับนะก็ผมก็พูดไปแล้วเรื่องเทคโนโลยีอันนี้เป็นสี่ส่วนสำคัญที่จะ เป็นกลไกหลักสำคัญที่จะให้การขับเคลื่อนด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็ท่านทุกท่านทราบนะฮะว่าเราไปร่วมกับเรื่อง ปฏิญญาอะไรสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรอะไรต่างๆเข้าร่วมกับ Climate Club ซึ่งท่านปลัดก็ในฐานะที่เป็น Focal Point ก็ได้ลงนามเข้าร่วมไปแล้วนะฮะเพิ่งผ่านครม.นะครับ อันนี้ประเทศที่มีการปล่อยนะทุกคนคงทราบนะห้าอันดับแรกของโลกนะก็ เป็นที่ท่านคงคาดหมายได้นะที่อยู่บนจอนะครับผมก็คงไม่อะ กล่าวถึงนะครับสาขาที่ปล่อยก็ ทราบนะพลังงานเนี่ยสาขาหลักนะครับ ก็มีอยู่อันเดียวที่เป็นสีเขียวคือภาคป่าไม้ที่จะมาดูดกลับ จำนวนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะออก ออกจาก การกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ปี สองพันสามสิบ ตามเป้าหมายของประเทศกำหนดนะนะที่เราตั้งไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เราจะทำเองโดย capacity คือขีดความสามารถที่เรามีนะฮะก็อันนี้ก็เราก็ตั้งกำหนดไว้แล้วเป็นอยู่ในเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกนะฮะผ่านคณะกรรมการชาติเรียบร้อยนะฮะก็ผอ.ศิวัฒน์นั่งอยู่นี่เดี๋ยวผอ.ศิวัฒน์ก็จะนำเข้าครม.เพื่อ approve แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเออเอาเอาไปปรับใช้หรือนำไป เขาเรียกว่า บรรจุไว้ในแผนการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงานต่อไปนะครับอันนี้เส้นทางชัดเจนนะฮะท่านเห็นวงกลมๆเป็นจุดบูอายนะฮะเป้าเนี่ยสองศูนย์หกห้า สองศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ภาพนี้จะรวมทั้งหมดว่า เป็น vision ของประเทศไทยว่าเราจะไปถึง การเป็น Net Zero ได้อย่างไรนะฮะเนี่ยตรงตอนแรกเนี่ยเราอยู่ณสีแดงๆเนี่ยสองพันยี่สิบห้านะครับเราจะบรรลุเป้าหมายที่การลดก๊าซ เอ็น ดี ซี หนึ่ง ปี สองพันสามสิบ อีก หก ปีนะครับที่เราตั้งเป้าไว้ สาม สามสิบ สี่สิบ นะไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันก็คงมาจากความช่วยเหลือจากนานาชาตินะฮะทั้งความช่วยเหลือจากในระดับทวิภาคีเองก็ตามหรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนภายใต้ Article หก ของ ข้อตกลงปารีสอันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันอยู่อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่เส้นทางที่เรากำหนดไว้นะครับ อ่าท่านเห็นสองพันสามสิบห้าไหม เอ็น ดี ซี สองนะฮะปีหน้าเนี่ยเรามีการบ้านที่เราจะต้องส่งเป้าหมาย เอ็น ดี ซี สอง ให้กับ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นะครับอีกปีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับว่าจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะกระโดดขึ้นไปให้มัน ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทั่วโลกเขาคาดหวังไว้ได้อย่างไรนะครับทุกองค์คาพยพของประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็น กระทรวงต่างๆเขาก็จะมีแผนพลังงานต่างๆนี่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับแผนการทำการเกษตรนะฮะต่างๆเหล่านี้เนี่ยแผนของกระทรวงอุตสาหกรรมการปรับเปลี่ยนตัวการทำอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทำยังไงนะฮะก๊าซต่างๆที่มันจะถูก discharge ออกมานะครับ รวมถึงนวัตกรรมที่มันอยู่ระหว่างทางเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไว้ข้างต้นนะปลูกป่าด้วยนะครับ เพิ่มพื้นที่ป่าตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะครับการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูดจับคาร์บอนนะไว้ใต้ดินการพัฒนาระบบไฮโดรเจนที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็สองพันห้าสิบนี่เราจะเลิกใช้ ถ่านหิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ท่านเห็นสีเขียวข้างๆข้างล่างนะครับที่ที่จะเห็นว่าเรื่องพรบนะครับเรื่อง การเงินต่างๆที่จะนำกองทุนต่างๆที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยนำมาผสมกับ เงินที่มีอยู่ในประเทศไม่ว่าจะเป็นแบงก์ต่างๆสถาบันการเงินต่างๆที่มันที่เขาจะออกเงิน กู้เพื่อพัฒนาธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องกระบวนการกลไกการตลาดด้านคาร์บอนนะฮะก็มีการยกระดับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะฮะ Data Center ก็แน่นอนกรมเป็น focal point ของเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาเรื่อง Data Center ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าหนึ่งเราจะต้องจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกนะฮะเพื่อส่งนะอันที่สองเพื่อมาบริหารจัดการภายในประเทศนะครับรวมถึงแผนการต่างๆที่จะ ในมิติของเรื่องการปรับตัวนะครับอย่างที่ท่านทราบนะการปรับตัวเนี่ยสำคัญนะประชาชนพูดถึงการปรับตัวนะครับเพราะว่า มันกระทบต่อการใช้ชีวิตของเขาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรนะฮะเรื่องสาธารณสุขนะโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นโรคอุบัติซ้ำโรคอุบัติใหม่นะครับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างที่ท่านอธิบดีปิ่นศักดิ์ท่านได้พูดนะ ชายทะเลต่างๆปะการังฟอกขาวสัตว์ทะเลลดลงอย่างเงี้ยหญ้าทะเล เดือดหายไปเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มันกระทบกับประเทศไทยแล้วนะครับ เทคโนโลยีก็ผมได้เรียนไปนะเทคโนโลยีก็ต้องใช้เงินงบประมาณต่างๆที่เราจะต้องมีการพูดคุยในกระบวนการงบประมาณว่างานวิจัยต่างๆเนี่ยเราจะเพิ่มสัดส่วนของงานวิจัย ของประเทศในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างไรนะครับ สุดท้ายเรื่อง Public Awareness นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าประชาชนในวงกว้างเนี่ยไม่เข้าใจหรือยังมีข้อสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันคืออะไรนะครับแม้ว่าเขาจะได้รับผลกระทบก็ตามแต่เขาก็อาจจะมองว่าเอ้ย ปากท้องเขาสำคัญกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขบคิดกันในทั้งโดยเฉพาะภาครัฐนะฮะว่า วิธีการที่จะนำเสนอหรือวิธีการจะสร้างความรู้ความตระหนักของให้กับประชาชนเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรได้บ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรามี Spring News แล้วก็เป็น เคอร์เนชั่นเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ดีจะช่วย กระจายข้อมูลข่าวสารแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยในวงกว้างให้สาธารณชนได้ได้เข้ารู้และเข้าเข้าใจนะฮะ อันนี้ก็เป็นแผนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับอันนี้เทคโนโลยีต่างๆที่ผมได้นำเรียนไปมีพัฒนาการต่างๆตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีสองศูนย์หกห้าเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรบ้างเช่นการใช้ อี วี นะครับการ ใช้แบตเตอรี่ส่งเสริมแบตเตอรี่ storage อะไรพวกนี้นะครับการใช้พลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นนะครับปลูกป่านู่นนี่นั่นแล้วก็การใช้ที่เรียกว่า nature based solution มาเป็น ตัวบริหารจัดการนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางภาครัฐได้มีการพูดคุยกันนะครับร่างพระราชบัญญัติก็แน่นอนนะฮะมีทั้งเรื่อง incentive แล้วก็เรื่อง การจะต้องรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในใน ภาคเอกชนหรือภาคผู้ประกอบการนะครับการให้สิทธิ์ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับภาษีคาร์บอนที่จะเกิดขึ้นกองทุนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะนำมาใช้ในการ สนับสนุนให้กับ เอส เอ็ม อี หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่จะที่จะเกิด ได้รับผลกระทบในภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรวมถึงมีบทลงโทษบทไอ้บทลงโทษนี่คงไม่ได้แบบ ลงโทษแบบเอาเป็นเอาตายนะคงเหมือนกับว่าถ้าคุณรายงานเท็จในการไม่ครบถ้วนเนี่ยอาจจะโดน มีการกำหนดบทลงโทษขึ้นนะฮะจริงๆแล้วพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็อย่างที่เรียนนะฮะมีทั้ง carrot and stick นะก็คือทั้งบังคับใช้ด้วยแล้วก็มีการสนับสนุนส่งเสริมให้กับภาคประชาชนและภาคธุรกิจด้วยนะครับ อันนี้ก็หมวดต่างๆที่ผมได้นำเรียนนะฮะถ้าท่านสนใจคงอาจจะดาวน์โหลดได้ ทางเครือเนชั่นนะครับเครือสปริงนิวนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ กรมได้ดำเนินการนะอีกหน่อยท่านก็สามารถจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมแล้วก็สามารถจะเรียกดูได้ว่า ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงไหนมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากน้อยแค่ไหนแล้วมีแผนที่ความเสี่ยงตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้เราก็ทำร่วมกับจังหวัดนะครับร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกที่มีการทำโครงการขึ้นมาพัฒนากลไกต่างๆที่นี้เพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่เรียนนะครับเรื่อง Climate Center นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง Climate Center เหมือนกันท่านเห็นนะครับข้างบนฐานข้อมูลนะเรื่องการวิจัยพยากรณ์ต่างๆที่เราทำร่วมกับหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องทั้งภาค มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ กรมอุตุหรือเครือข่ายพี่น้องประชาชนที่เป็นเครือข่ายของ กรมของกระทรวงแล้วก็เครือข่ายอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพให้เห็นนะครับท่านเห็นโควิดข้างบนเป็นยอดแหลมแบบเนี่ยท่านก็ได้รับผลกระทบหนักแล้วนะฮะท่านเห็นใต้น้ำไหมฮะมีทั้ง คือโควิดเนี่ยมันทำให้เกิด การถดถอยในทางเศรษฐกิจนะครับแต่ใต้น้ำลงไปเนี่ยมันมีเรื่อง Climatechange กับ biodiversity ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่สามารถจะเห็นแต่ทุกอย่างเนี่ยมันกระทบต่อวิถีชีวิตของทุกคนนะไม่ว่าทั้งเชิงเศรษฐกิจเชิงสังคมนะครับสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะครับอันนี้ท่านก็มองเป็นภาพนะว่า โควิดว่าหนักแล้วนะฮะ Climatechange กับการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยจะหนักกว่านะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักกันนะทางท่านปลัดท่านได้พูดเสมอนะครับว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะอยู่ได้โดยปราศจากธรรมชาติเพราะนั้นเราก็ อิงกลับไปอยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตอิงกับธรรมชาตินะครับก็ จะดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยก็ขอให้คิดนะฮะทำอย่างไรเราถึงจะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็น ประชากรโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับวิธีการที่เราใช้ชีวิตณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้กระทบกับประเทศไทยมันจะกระทบต่อทั่วโลกต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นกินอยู่รู้คิดนะครับเราถึงจะอยู่บนสังคมที่มีการ พัฒนาที่ยั่งยืนและสังคมคาร์บอนต่ำแล้วก็เราก็อยู่กับโลกสี เขาเรียกว่าอะไร Blue Planet ต่อไปได้อีกยาวนานนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบขอบพระคุณนะคะ